คือบ่เก็บตากคือคือบ่เก็บไปกิน
อัน เขาซอยเนี่ยเขาจิ้มจุ่มมานะ
อืม
มันว่ามีพอได้กินอยู่บ่วะ
คนก้อยคนก้อยตับมายำสวดพูดพูดยำมักสไลด์ใส่มึงกูจะบอกสไลด์มาปลูกเทซื้อ
เออ เออ เออ
ว่าเห็นกินบ่เนี่ย
เออ
อา
มายำคำหนึ่งเอ้
เออ
ยไปไล่บ่แมนเขาน่ะเมียงใส่ยำ
เออ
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 พวดพวด
มันแม่มาปลูกมาย้ำบัดเนี่ย
มากินเบิ่งแล้วมันบ่เข้ามันบ่เป็น
เออนั่นนั่น
บัดเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บเนาะ
อันนี้แล้วไม่เท่า
เออมัน
แม่เนาะ
เฮือง
กินท้ายคลิปนะนะยำใส่
อา แม่น
เขา
เราเฮ็ดหน้า
จวด
หาเงินเนาะ
หน้าดงอะนะ
อืม
โอ้ย
หมอ
มึง
เขา
ไม่
กู
เก็บเห็น
เท่าเฮืองแล้วว่าเรา
สิซื้อมากิน
เศรษฐีแหละพี่น้อง
ไปเลี้ยงควาย
ซะดอก
กินแต่
ซื้อ
เช้า
คำเดียว
มาไม่กินได้คำเดียวขายตก
เรายอดพักตะไลคานี่แล้วว่า จับยกถึงสิหูจากลงหูจากลงแล้วว่าเมี่ยงตำบักหุ่งเฮ้ย
อืม อ่ะ
อา
โอ้ยเราว่ากูจะเขาชื่อว่ามุ่นมุ่นนี่แล้วว่าบ้าน
กูจะมาเห็ดเบิ้งข่อยว่าจะมาเห็ดคนนะ
ตาด
ปัญหาเขาอันนั้นได้เงินจนว่าบ่มีหม้องไว้แล้ว
มาเฮ็ดมาเขาก็ไปเด็ดเอายอดพักตะไลมาหุงมาตำเฮ้ยแล้วว่ามากินรถเด็กโบได้เพราะค่ำเอาเข้าปากเลยยำก็อยู่ขมหลกค่ายทิ้ง
เขากินหลายๆนะ
อีสั่น
เปิดฮอดคู่มือพุ่นแล้วว่า
เห็นเขากินเปิดเบิ้งนั่นโอ้
เออ เออ
อา
ยมันจะมาเป็นตา
แล้วว่าเขากินนั่น
เป็นตาแซ่บอีหลีหั้นแห
แซ่บ
โอ้ยเราว่าเป็นเป็น
ล้ว
เขาหาเงินเนาะเฮ็ดให้ผู้เฒ่าอยาก
ตาแซ่บค่ะ
น้ำลายไหลพู้นใดเบิ่งแล้วน่ะ
เฮาก็ได้ขายแต่นมกับอี
กลืนน้ำลายลัดเลย
เออ
มอนกับอีนางล่ะ
ตั้งแต่บักฮุงก็ยังบ่อยากตำบักฮุงกูมื้อนี่ข่อยเขาแล้วบ่อยาก
บ่อยากมีละบ่อยากไปกินซื้อเพิ่น
ขายแล้วก็ไปซื้อมาเที่ยว
เออพี่หมากไอ้เขาว่าเอาบัดบัด
โคกละห้าสิบก็ได้ซื้อตำบักหุ่งนั่น
บัดเชื่อหมากเขาสิเสียเต็มคุณจะคือบ่อันเศร้าอัน
อืม
ผัดแซ่บของเขาบัดเจ้าของเอามาตำน่ะ
อยากแท้เด็
แม่นบ่แซ่บ
เอามาใส่คือเขาอยู่
มันบ่เศร้ามันบ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
กินแล้ว
หืด
มะเขือเฮาบ่ขายอีหลีเฮามีแต่เก็บมากินเก็บนอนได้เฮาบ่กินแก่
ข่อย ของข่อยเลี้ยงเออพระปีบ
บักเขือเขาก็บ่อืดน่ะมีอยู่เนาะเหลืองอยู่ก็มีอยู่
หวาน อืม
เลี้ยง
มีแต่บักหนูต้น
เนี่ยครับคนเฒ่า
ลูกเฮาก็มาก
มาเก็บ
คนแก่นะครับ
ยัง
คุยกันเนาะ
พี่นานี่กูสิบ่ปลูก
มันยะ มันย่ามมีแท้ๆล่ะบ่ได้สิแตกกันดอกแม่น
ปลูก
ปลาดุกคือ
บ่แม่
แล้วบ่ได้กินเฮา
กันซื้อเพิ่นน่ะ
เออบัดหา
ว่า
แซ่บ
ซื้อเพิ่นมาเมียงนะโอ๊ยจังแม่นมันแซ่บหลายแม่นบ่ค่ะ
แซ่บปลาดุกของเพิ่นน่ะเขาขายน่ะแซ่บตายยังกะยาก
เออ บัดเวลาแม่พ่อปลูกไว้ทาแล้วจังแม่นมันบ่แซ่บอืมนั่น
บาดเจ้าของเอามาเลี้ยงนี่รั่วรั่วบ่เห็นกินบัดนี้แตงแตงซ้ำ
แต่ว่าเฮาว่าเฮาสิบ่เฮ็ดปีหน้าเฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินว่าหันจะเฮ็ดตายมันให้ได้เนาะเฮ้ย
ดูเว้ยเนาะผู้เฒ่าดู
มันอยากเฮ็ดซื่อๆ
กูเมื่อยแล้วกูขาด
กูเบิดแล้วมันนี่หุ่นสิลืออยู่นี่
แดดฮ้อน
อันนี้มันว่า
โอ้ย แดดขนาดเด้อ ช่วงนี้ร้อนขนาดเลย
เขาว่าฝนสิเข้ามาได้มื้อนี้
แม่ยังนั่น
ก็นานมาแต่
เขาว่าฝนสิเข้ามาก็
แล้วก็ตายเบิด
แล้วแบบเมื่อยแล้วบอก
ก็เมื่อยจนมันฮ้อนแดด
มันแดดมันแดดมันก็เมื่อยนี่เนาะ
แม่นความยาย แดดร้อนปานนี้ก็เมื่อยตั่ว
โอ้ยสิสลบตายมันบ่ว่าจะตายแต่ต้นหมกพริกคนก็สิตาย
ข่อยฮดข่อยฮดอันเช้าฮดแรงฮดเด้อข่อยน่ะของข่อยน่ะบักทั่วคือกันแม่นแหงทิ่มเบิด
เออบักทั่ววังหันกะบ่เห็นกินบ่เห็น
บ่กินบัดซื้อเขาน่ะแซ่บ
เพียงสิแตกคือว่าล่ะนี่ก็ได้
หาแล
อืม
เออ
มักมักอึหอยมากอันเกลือนี่ก็อีละมัน
มักอื้อบักอื้อเฮาปลูก
บ่ถือพัดลมแล้วพัดลมเลย
อันเครือมาลอมตอมแนมน้ำร้อนน่ะได้เจ็ดหน่วยผู้ใดนั่นเฮ้ย
เออความเป็นหมาของมันก็ได้
มันบ่ได้นอนลุกแต่ดึกกระบอกว่า
อัน ปิดไปไว้แล้วมันมันแก่แห้งแล้วขวดมันจนแห้งจนเครือมันจนเหลืองเบิดแล้วเฮา
ตีสามบ่ลุก พอได้ยินเสียงแจ๊ะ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 
เป็นแนวอยู่ดอกซ้ำนั่นเนาะ
เดี๋ยวมักทั่วกำลัง
เขาลุกบ่ได้แล้วเขาเที่ยวเขาแต่ห้องน้ำเฮ้ย
ก็ปลูกอยู่บ่
ปลูกของเฮาก็ยังบ่ได้กินอยู่เดียวอยู่ มันยังเป็นดอกอยู่ก็มีมันอันเครือแก่มันก็นั่น
จักปลูกอ่างนี่สิไปขายเจใด
คันบอกว่าทายสองมือ
นี่จะผู้ปลูกมักทั่ว
มันเสียเขา
ตัวปลูกง่ายแต่ได้เหรอเฮ้ย
โย่
ปลูกง่ายตัวปลูกว่างหันขึ้นข้างแล้วเป็นหมากโลด
ปลูก ปลา ปลามแก่อยู่หั่นมันหนึ่งกิน
โอ้ยก็บ่แล้วเนาะ
เอาไม่หมองขายเนาะ
เออ
ก็อยากไปขายทางอื่น
เอา
ขายแต่บ้านมัน
มันมีแต่คนปลูกไผ
บักทั่วกับบักทั่วปีบักทั่วให้
มีแต่ผู้ปลูกไปเบิ่งแล้วข้างใต้
ปลูกไว้กินนี่แหละยายปลูกพอได้กินนี่แหละเนาะ
บักทั่วปีเขาได้เนาะต้มก็ได้เนาะเฮ้ย
มันเหลือกินจิ
อันนี้ก็เสียดายเด้อแหละเนาะ
อ่า
เนาะ
บอกบอกตัวภูมิไล่ๆน่ะไปขายชีวิตกรรมมาสั่นเขาบ่ซื้อ
บักทั่วเดี๋ยวเราคือผักอุสุกอสอเอแสนั่น
โอ้ยเห็นบ่หงจะลือของเจ๊เกียงเท่าถิ่นซื่อ
บัดอยู่กรุงเทพโอ้ยขายดีปานหยัง
แม่นแหล้วบ่มีผู้เฮ็ด
บ้านน้ามันหลายดี
อืม
อันนี้มันปลูกผู้เฮือนบ่แม่นหยังดอกก็มัน
เด้
ถ้าไปขายกรุงเทพมันได้ขายเบิดแหละ
ก็เอาไปวัดหลายเทื่อแล้วเฮาก็ได้
เดี๋ยวมักสลีเขาบ่ไหมนี่ความกำลัง
ๆข้อยก็ได้เอาไปวัดอยู่ได้ล่ะ
อืมก็เลยเอาไป
บักทั่วข้อยน่ะเอา
บ่ได้ไป
อยู่
ไปสามสี่เที่ยบ่
รอยากได้ล่ะอันนี้ได้อาปาไว้หั่น
อันบักทั่วยาวๆพี่น่ะปลูกสองสามเที่ยก็กินจนข้าน
มักสลีหว่าพอดีกิน
อืม
มักสลี
บ่ต้องไปปลูก
สวนใหม่
เบะ
หลายแล้ว
สวนม่วง
เบะ ไปเพี้ยนเอานั่นที่เฮาว่านลุงหั่นสลีนั่นเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดห่านให้
บ่
ห่านอยู่หน้าเฮือนนั่นพี่นางมนต์เออหมักสลีนั่นพักเพิกเอาลงมาหม่องนั้นเลยรถไกลไปไกลมาเขาต้องต้องซื้ออยู่แล้วเออ
เออก็เฮ็ดห่านขายน้ำเขาหั่นแหละแต่บักอันไหมยังได้
เดี๋ยวให้คนมาเฮ็ดห่านให้เลย
โอ้ยมักสลีเพิ่นเฮาก็แตก
ขาย
เอาก็เว้าไปเพี้ยนเอาแม่นบ่ล่ะเออ
โอ้ยปลูก
บอกข้างไหมมันยังขายยังได้
สูงปานนั้น
ของเพิ่นเบิดสดล่ะของเฮาก็ขึ้นแล้วบัดนี้หั่น
ขายอยู่เด้ล่ะ
ปลูกอีหยังนี่คันคันบ่เพี้ยนก็บ่ได้กินเลย
คุณแม่เออ เออ ก็ต้องเพี้ยนเอาไง
มาก็ลองเบิ่งแล้ว
เออ
แต่ว่าจังไหนบักทั่วจะได้ขาย
เออ เออ
คนที่ลงน้ำพักหอมพักหยังได้ขายเบิด
บ่ได้กินอีหลีคันเฮาบ่เพี้ยนเด้นี่อันนี้
ตอนนี้มันกำลังทางยอดขึ้นไง
หน่อยๆ
แต่ว่าบักช่วยนั่นโกนบักลำไยอันเพิ่นเอาไปปลูกว่าแม่ว่า
มีบ่ครับเจ็ดแปดสี่
อย่าลกของผมถิ่มเด้อมันว่า
เจ็ดแปดสี่มีไหม
คนคอ
ใบเท่าไรครับเนี่ย ใบละร้อยเนาะ เดี๋ยวห้ารางวัลที่หนึ่งก่อนศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปแล้วศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
พ่อใหญ่ข่อยเราเป็นคนบ่กินข่อยเป็นคนมักกินจังซี่กินได้ทุกอย่างข่อย
อ๋อ
อันนี้เดียวไม่ยังไม่ได้แท้แท้
โอ้ย
เก้าศูนย์
เดียวนะ
เจ๊ถาวรกลัวนี่อีกเด้ข่อยเป็นน้องเราเนาะบ้านนั้นไม่ใช่พาเรายังว่าโอ้ยจะมันบ่เป็นว่าซั่นว่าอีปากอ้วงว่าซั่นมาเอาสร้างว่าแท้ปากอ้วงก็ลูกเจ้าเนาะเออก็ลูกเจ้าเนาะ
ปากกว้างกับจักลูกไผเนาะ จักลูกไผ
ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
เออก็นั่นแหล้ว
ปากกว้างปากแคบก็ได้
ถ่ายคลิปอยู่เด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อ
ข้อยก็ข้อยก็ลูกลูกไม่ใช่พาข่อยว่าจังได๋ล่ะ
เขาก็สิบ่ว่าลูกเพิ่นบ่
เอาตัวไหนพง
หาตีหมอนี่โอ้ย
นี่
เออ
อยู่
อิหยัง
หาตีปากกว้างปาก
บอกความจริงเลย
ตอม
มันเว้าดังแล้วหั่นฟัง
เด้สัน
ถ่ายคลิปอยู่เลย
อืม
แม่บัดคนสุดท้ายมาเพิ่นก็จะได้กินน้ำคูปากกวางได้แม่เอ้ยโอ้ยก็ลองมึงซะแล้วเจ้า
เอ้ย
หนึ่งสุดตัวนั้นจะใบนี่
เออ วันละบัดห้องหาแต่เฮาได้แม่เอ้ย
เอาตัวไหนเอาตัวนี้ตัวนี้
อยู่ใจนะอยู่ใจนะมึงอยู่ใจเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเจ้า
ครับครับ
โอ้ยเนาะพออยู่ห้องน้ำอีแม่เอ้
อีหยังหาสี่
ยว่าซั่นว่าเออโอ้ยมึงเฮ็ดหรือบ่ฮันนี่ว่าซั่นว่าเอาพอยังอยู่ห้องน้ำพี่เลยว่า
เล็กแล้ว
เออ
แยกเรามองเจ้าไว้เราบอก
หนึ่งสองเก้า เก้าหนึ่งบ่มีเนาะเก้าหนึ่ง
ข้อยก็ว่าจักคนซื้อนี่
เขาก็บ่เคยซื้อนะแต่สองตัวยังบ่ถือ มันจะเอาหลายโอ้ยมันสิตกไกลแล้ว
หนึ่งหกเก้า
อย่าเอาลายใบละเถาเอ้ยเอาจะใบกับพ่อละจะคือจะเอาลายใบแท้
เลขตามมาสามงวดแล้วเด้
อ่าเชียงโศกไปนะ
โอ้ยนอ
สงกรานต์วันปีใหม่เนาะวันปีใหม่ถ้าเฮามันบ่มี
อันใบเดียวก็เป็นเศรษฐีได้เท่าเอ้ย
เงินล้าน
โยก็ซื้อวันหลายใบตัว
ไหน
นี่
บ่ถือใบหนึ่งกับใบหนึ่งอะเนาะ
มีแต่ทั้งอื่นเลย
แม่นี่นี่นะเขตเฮาบ่มีผู้ถือเลย
เขาถือเขตเฮานี่บ่มีผู้ที่ได้เงินเดือนล้านนั่น
ทั้งอื่นก็ถือว่าซั่น อืม
มีแต่เขตอื่น มาไทยบ้านน้องบงซื้อไทยบ้านน้องบงถือว่ามันซื้ออยู่กรุงเทพพุ่นใด
พี่ ซื้อไปแล้วตัวนี้ จะมาออกตัวนี้หนึ่งศูนย์
เอากะให้บ้านน้องบงแล้วมาขายอันนี้
เอามาขายงวดเขาพัดรับพัดละมันเล่านั่นละเว้า
แปด
เอาได้ไหม
เขาก็อยู่บ้านน้องบงแม่ก็ถืออีหลีแต่ว่าเขาซื้ออยู่กรุงเทพ
เอาไหมไม่เท่า
โอ้เขาซื้อญี่ปุ่นแต่ว่าให้บ้านน้องบง
เอาแม่ยาย นี่นะพันเอารางวัลด้วยนี่เอาไหม
ถ้าเฮานี่บ่มีดอกบ่มี
ไป
สองใบนะ
บ่มี
เอาได้ไหม
บ่มีดอกเงินล้านน่ะมีไงบ่มี
บุญห้อนทำเด้บุญ เอาได้ไหม
เอาไหมผมไป
เขาชื่อให้ตัว
เอาเอาใบ
เอาน้องลูกไปแล้วอยากไรนะ
แล้วย้อนเราไปนอนเราอยากได้ของเฮา
ใบละร้อยมันเนาะ โอเค
จะหายแล้วบอกแล้วอะไร
หกใบเนาะ
มันบ่ถือหลายแล้วเมื่อยล่ะ
เราบ่ได้นอน
เลขก็ได้
มันฮ้อน
อยู่ได้บ่ได้ซื้อสองวีค
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ยืนมาให้อย่าว่าบ่มีมีอยู่ทุกคนได้ใช้
ก็วันที่สิบสิบห้าหกแหละสองมือลูก
ที่ไว้ครับสวัสดีครับ.